คนนี้พระรูปนี้โยมคนนี้ ไปคบค้าสมาคมแล้วเป็นยังไงมันเกิดบุญไหมหรือมันเกิดบาปเราคิดวิเคราะห์ด้วยปัญญาของตัวเองแล้วเนี่ยการกระทำคำพูดอะไรต่างๆความนึกความคิดที่แสดงออกมา มันถูกศีลมันถูกธรรมไหมเนี่ยหรือว่าเราโลภมาก หรือว่าห่วงลาภสักการะอะไรต่างๆเนี่ย กิริยาท่าทางที่แสดงออกมานั้นโอ้ยไม่น่าเคารพไม่น่าศรัทธาโอ้กิเลสในหัวใจยังเยอะอยู่นี่ แค่อารมณ์ตัวเองก็ยังควบคุมไม่ได้ไอ้เนี่ย มีแต่คำพูดเสียดสีเสียดแทงเนี่ยเราฟังเราก็รู้เราเป็นมนุษย์เรามีสติปัญญา อันไหนน้ำเสียงที่ออกมาจากความโลภความโกรธน้ำเสียงที่ออกมาจากจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล การกระทำต่างๆที่เกิดจากบุญเกิดจากกุศลที่กระทำออกมา กับเกิดจากบาปอกุศลที่แสดงออกมามันก็ต่างกัน ราวฟ้ากับดินอยู่ เราเห็นเราก็วิเคราะห์ได้ไม่ใช่ว่าจะดีเลิศประเสริฐทั้งหมดเนี่ยนะ คนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมเป็นชีอะไรก็ตามที่เราเกี่ยวข้อง ในคนวัดก็ตามไม่ใช่จะดีเลิศประเสริฐทั้งหมดเราต้องมีสติปัญญาวิเคราะห์ด้วยใจของเรานั่นแหละแล้วก็อย่าไปเกี่ยวข้องไปสมาคมคบค้า ถ้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันเกิดอกุศลมีแต่พากันลงนรกไว้แสดงว่า เรายังโง่แล้วเรายังไม่ผ่านเราพาตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ยเรายังพึ่งตนเองยังไม่ได้ยังพาตนเองไปในสู่ที่สิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดีคนที่ชั่วคนที่ไม่ดีอยู่โอ้มันก็ไม่ฉลาดแล้วเกิด